คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นเขาได้มีการจับกลุ่มคนร้ายรายหนึ่งครับที่ใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีมาหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนนะครับผู้เสียหายนั้นมีทั้งนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติรวมทั้งชาวไทยรวมอยู่ด้วยครับเรื่องราวการหลอกลวงที่เกิดขึ้นเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับ นี่คือโฉมหน้าของนางสาวชุติมาเรืองทิพย์อายุ 21 ปี ผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงครับ โดยก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายกว่า 20 ราย ได้เข้าร้องทุกข์กับตำรวจท่องเที่ยวให้ช่วยติดตามจับกุมตัวเธอคนนี้ เนื่องจากมีพฤติกรรมในการหลอกขายบัตรการแสดงคอนเสิร์ตผ่านทางหน้า Facebook และเว็บไซต์ต่างๆมาแล้วประมาณ 3 ปี จนกระทั่งมีผู้เสียหายประกาศหาตัวเธอบนโลกออนไลน์กันเป็นจำนวนมากครับ
การกระทำของผู้ต้องหารายนี้ก็คือเปิดเว็บไซต์เพื่อจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตออนไลน์คอนเสิร์ตดังๆก็คงจะเป็นจำนวนเงิน ไม่มากไม่มายเท่าไหร่นักในเรื่องของความเสียหายแต่มีปริมาณจำนวนผู้ที่ถูกหลอกลวงในครั้งนี้
ครับ
จำนวนมาก
ผู้ต้องหารายนี้ยอมรับว่าหากินด้วยการหลอกขายบัตรคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดังทั้งไทยและต่างประเทศ โดยจะใช้ชื่อนามสกุล เบอร์โทร และเลขที่บัญชีของตัวเธอเองมาตลอดนะครับ พอเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินเข้าบัญชี ก็จะปิดมือถือหนี ส่วนเงินที่ได้มาก็จะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็ซื้อยาไอซ์เสพ
แล้วปกติเสพยาไหมครับ
มีบ้าง
ยาอะไรเอ่ย
เป็นไอซ์ค่ะ
เราโดนจับข้อหาฉ้อโกงนี่ยอมรับไหมว่าฉ้อโกงเขาอยากจะพูดอะไรกับผู้เสียหายบ้าง
ยอมรับค่ะ ก็ขอโทษที่ผู้เสียหายทุกคน
ก็คือเขาบอกว่า โอนเงินมาเดี๋ยวเขาส่งบัตรตั๋วเนี่ย
ครับ
ไปทาง EMS ให้
ครับ
ตามที่อยู่
ก็ไม่เคยส่ง
ก็ไม่เคยส่ง แต่ก็เก่งนะรอดมาได้
มูลค่าทั้งหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็7 หลักครับผม7
ที่
หลักเขาบอก
7 หลัก
ก็หลักล้าน
เป็นหลักล้านตลอด 3 ปีมานี้ ผู้เสียหายรายหนึ่งเล่านะครับว่าสาเหตุที่หลงเชื่อเธอก็เพราะว่าตัวเธอนั้นถ่ายรูปบัตรคอนเสิร์ตและแนบบัตรประชาชนส่งมาให้ดูเป็นหลักฐานด้วยก็เลยเชื่อว่ามีบัตรคอนเสิร์ตจำหน่ายจริง ขณะที่ทางตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีผู้ตกเป็นเหยื่อมาแล้วนับร้อยคนซึ่งรวมทั้งชาวต่างชาติที่ต้องการหาบัตรคอนเสิร์ตซึ่งจัดขึ้นในไทยด้วย โดยผู้เสียหายส่วนใหญ่ต่างก็เจ็บใจนะครับที่นอกจากจะเสียเงินแล้วก็ยังพลาดโอกาสที่จะได้ชมคอนเสิร์ตของศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบถึงขั้นที่ว่ามีการรวมกลุ่มกันตั้งแฟนเพจเพื่อตามล่าตัวเธอคนนี้กันเลยทีเดียวละครับ